ว่ายตามกันเลยเนี่ยสองตัวเนี่ย ดูดิ ไอ้คู่เอ้ยเกี้ยวมันเกี้ยวกันนี่นะ มันเกี้ยวกัน นู่นจีบน้ำแล้วจีบน้ำทั้งคู่เลย สวยไหม ไซส์มัน 2-3 โล แอบถ่ายครับ เฮ้ย3ตัวเหรอ เนี่ย ดูดิ โอ้ยอีกตัวเอ้ย อีกตัวปลาอะไรไม่รู้ อะไรไอโดน้อย วนกลับมาแล้ว มันเหมือนมันเกี่ยวคู่กันนะครับตัวเนี้ย เนี่ยคู่เนี้ย เนี่ยไล่ แอบถ่าย เกี่ยวคู่กัน เนี่ยใกล้ๆเลย เนี่ย คู่เนี้ย เห็นแล้วมันเคี้ยว <laughs> ดูดิ ความสวยงาม โอ้โหฝนตก ไปนู้นละไปนู้นละ เหมือนเลี้ยงในตู้ปลาเลยครับ เป็นร่องสวนเขานะครับ <laughs> โอ้เห็นแล้ว ไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปตามดูกันต่อดีกว่า บ้านเนี่ย ขนลุก